สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนมื้อนี้กะสิพามาเอาหน่อไม้นะจ้าอยู่นา ไป หาหน่อไม้ไปกินสวยกินง่าย
ไป ยัง
มีว่านเฮาอัน มาเสียหญ้าอ้อย อันอ้ายเราไปเบิ่งอันกอหน่อไม้ว่ามีหน่อไม้ก็เลยว่าสิพากันมาหาอันเอาหน่อไม้ไปกินสวยกินง่ายนะจ้ะ แต่ว่ากินสวยให้กินง่ายอย่ากิน กินสวยเนาะ <laughs> ไปทางไหนเฮาไปสิไปได้ ไปทางนี้ไปได้บ่
ไปทางนี้
ทางนี้บ่
คือจังยาก
ไปแบบไหนเนาะแบบนี้เนาะ
ไปพี่ละ
ไปทางนี้แล้วเนาะ
ไป
ตามทุกเรื่องตาม บรรยากาศท้องนาไหมพี่น้อง เขาก็น้ำเกิด แล้วก็เลยมาตัดหญ้าคันแท้อยู่จ้ะอันนี้ ก็เลยเสียขาอ่อยแล้วจังสิมาตัดหญ้าคันแท้คันแท้เด็กน้อยเด้อพี่น้อง ตามมาตามมา
ใส่ก่อนน้ำใหม่
โอ้ตามมาหน่อยเท่ากัน
โอ้โหอยู่พุ่น
อ้าวโอ้โหว่าคนมันมีอยู่จ้ะ ตัดหญ้า สวย คำภาษาอันกลางภาคกลางสิว่าเขาเทียงเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็สิว่า เขาสวยเด้อ เจ้าจ้า สวยคือกิน กินข้าวมื้อสวย มื้อสวยคือมื้อเที่ยงล่ะจ้ะ คือหนทางมันก็สิไปได้บัดนี้
ยางลงนี่ไหม นี่ยางลงไป
เอาเพิ่งเหนือมา มาจ้าพี่น้อง
มีบ่ล่ะ
นี่บ่เนาะ
แม่นเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่
บ่แม่นเขาเจ้ามา
เจ้าของเขาอ่ะ หน่อไม้เราแต่เจ้าของเขา
โอ้ นี่นี่นี่อยู่มีอยู่นี่ ครับ พี่น้อง มาใหม่จ้า
ไป อืม สาวปุ้นขุดหน่อไม้พี่น้อง
เอาไปแกงใส่เห็ดขมพอดีเนาะเธอเนาะ
เอ้ย
พี่น้อง น้อยไง
หน่อไม้หยังเธอ
น้อไม่หยัง น้อไม่หยังจ้าพี่น้อง น้อไม่หยัง บ้านพี่น้องเอิ้นน้อไม่หยังนี่จ้า นี่ บ้านข่อยเอิ้นน้อไม่หยังผู้ข่อยรู้จักแต่ว่าน้อไม่แต่ว่าน้อไม่หยังผู้
เพิ่นน่ะรู้จักแต่เฮ้อบ่รู้
น้อไม่หยัง เอาผู้ใดรู้จักอันว่าน้อไม่หยังอันคอมเมนต์มาบอกนี่นะจ้าพี่น้อง บ้านเจ้าเอิ้นน้อไม่หยัง มันอาจสิเอิ้นบ่คือกันก็ได้เด้
อือๆเนาะ
นอดินนอดินมันขุดเอาครับ ขุดเอาเล็กๆ เป็นทีละคือละทุเรศจังหน่อยเนาะพี่น้อง
โอ้
น้องงามอยู่พี่น้อง ผมใหม่คือเรา มันเกิดไหม นี่อีกด้วยตะกองหาใส่นะ โอ้พี่น้อหนึ่ง น้อหน่อยมัน
น้อย นั่นน่ะหน่อใหญ่อยู่ไหนน่ะ
โอ้น้องใหญ่กว่านี้ข้างใน
ชึบ
ใส่พลังงาน
หือ
ออกกำลังกายไปในตัวพี่น้องเอ้ย เตรียมพวกเขา
บ่
ไปแล้วพี่น้อง มาใหม่ เงี้ยมรอทางในคืออยู่ในเถอะบ้านนี่ เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้พี่น้อง ไปทางที่กัน
นี่เด้หน่อหนึ่ง
เสย
นั่นน่ะ หน่อบักใหญ่
โอ้คืออยู่ในเถอะอีพัว อีพัวข่อยเจ้าคืออยู่ในแท้ข่อยสิเอาจังไหนอ่ะ
โอ้ย ดามเสียมก็คือข่อย
<laughs> น้ำเสียงเกิดถึงตากล้องสิ พี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้าวิถีอีสาน ชีวิตบ้านๆสไตล์บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน โอ้มีหลายอยู่ตัวนี่พี่พี่มาเบิ่งสิ นี่อีกอยู่ หน่อหน่อยก็มีได้เอาไว้ถ้ามันเกิดอันนี้
อืมเอาไว้ เอาตัวน้อยใหญ่เห็น เอาไว้ละ
อันนอนนี่เอาบ่นี่
บ่
อันนอนให้เนาะ
อืม
นี่มัน พี่น้อง อยู่ในค่ะแก วิถีลูกอีสาน ได้แล้วจ้า
สวย
หน่อใหม่
อันนี้นอนนี่บ่บ่
หน่อใด
นี่
ป้าดข่อยบ่เห็นพี่น้อง
โอ้ยบ่เห็นฮอด
ป้า ดข่อยบ่เห็น
หน่อไม้โค้ง
อีพ่อข่อย บ่เห็นเกียบไม่ได้ไปนำเราแล้วนะตัวเอง อันนี้ก็มีนออยู่ด้วย
อืม แม่นละ
ไปเบิ่งอีกกอหนึงจ้าพี่น้อง โอ้ที่รักคือเรื่องอยู่ด้วยนี่ ที่รักคือเรื่องจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปร่วมกันเลยนะ
อืม ได้หลายต้นเสื้อ
ที่ฟังอยู่มีบ่
ที่
ฟังอยู่มีบ่
นี่เด้
โอ้นี่
เอาหน่อย
ทำไมอยู่คนเดียวล่ะลูก เอาลูก
หน่อไม้เด้แม่นลูกเด้
เอา ว่าแม่นลูกนะก็เอื้อนน่ารักเนาะ มีอีกบ่
มันเบิดแล้วบ่
คนนั้นมันหกบ่มีบ่
ก่อน ไปพุ่น ไปฟังนั่นนี่มี
เห็นแบบนี้พี่น้อง นี่ นี่อีกนอนหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ
โอ้
ปูนเห็นบ่จ้ะ อืม นั่นละเขาเหี่ยวจังไดป่ะเนี่ย ก็อยู่ในแถวป่ะเนี่ย พี่น้อง
อึบ อึบ
จับเอาเลย ถ้ามีกับพ่อกินเหรอวะเนาะ
พอแล้ว
เนาะ
อืม
พี่น้องเอาซ้ำพ่อกินนี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะหน่อไม้เฮาได้
โอ้ได้แกงหนึ่งแล้ว
ได้เมนูแกง เอาไปแกงใส่เห็ดขมจ้าพี่น้อง พอกันไม่คลิปหน้าเนาะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตามในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีจ้า